สวัสดีครับผมแอดผัดหมี่โคราชนะครับ วันนี้ผมจะมาทำหลักร้อยให้ชมนะครับสองสูตรเดินสวยๆนะครับ ที่แต่ว่าผมยังไม่ได้ออกสื่อนะครับผมจับที่มันเดิน3งวด แล้วพอมันเดินผ่าน3งวดมันก็จะกลายเป็น4งวด แล้วทีเนี้ยมันเหลือเพียง2สูตรนะครับที่มันกำลังเดิน เดี๋ยวผมจะลงให้ชมนะครับพร้อมวิธีคิดนะครับ สวัสดีครับผมแอดผัดหมี่โคราชนะครับ เดี๋ยวเรามาชมวิธีคิดสูตรหลักร้อยนะครับสูตร A ก่อนนะครับผมมี2สูตรนะครับ งวดวันที่16เมษายน2564นะครับ เป็นสูตรระยะสั้นเหมือนเดิมนะครับผมไม่ชอบยาว ชอบสั้นๆครับ ตามนี้นะครับออก603เข้า6 5นะครับงวดต่อไปออก538นะครับเข้าเลข5ต่อไปนะครับเลข4นะครับหลักร้อยเลข4ออก422เข้านะครับเป็นงวดที่3นะครับ ต่อไปเป็นงวดที่4งวดที่แล้วนะครับที่มันออก270นะครับ หลักร้อยได้เลข2นะครับ เข้านะครับเป็นเข้า4งวดต่อไปมันจะเข้าเป็นงวดที่5ไหมครับเราก็มาลุ้นด้วยกันนะครับ งวดที่5นะครับ ผมไม่รู้ว่ามันจะเดินต่ออีกหรือเปล่านะครับแต่เอามาให้ชม เพื่อเป็นแนวทางเฉยๆนะครับ ได้เลข8นะครับหลักร้อยงวดนี้สูตร A ทีนี้เรา จะมาดูนะครับว่าวิธีคิดมันคิดยังไง เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ชึบชึบชึบ ทำไงมันถึงจะได้8งวดนี้นะครับเรามาดูก่อนอื่นนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องไปหา ผลรางวัลของงวดที่แล้วนะครับ472 270เอารางวัลที่1นะครับ6ตัว ทีนี้เราก็มาทำการแทนค่า ด้วยตัวภาษาอังกฤษนะครับ หลักแสนก็คือ B หลักหมื่นก็คือ C หลักพันก็คือ D หลักร้อยก็คือ E หลักสิบก็คือ S หลักหน่วยก็คือ G ตัวแรกนะครับที่เราใช้นี่ผมเขียนไว้นะครับ1เนี่ยตัวเนี้ย ก็คือ2นะครับ มาชมกันได้เลยนะครับ นี่ครับสูตร A สูตรแรกนี่นะครับคือนี่ครับ E นะครับ1ก็คือเลข2ตรงนี้นะครับตัวนี้นะครับ ต่อไปบวก หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยก็คือนี่ครับเลข2ที่ผมขีดไว้นี่ อันดับที่2นะครับ ก็คือเลข0ตัวนี้นะครับร้อยบวกหน่วย ต่อไปนะครับ ก็คือหลักพันนะครับลำดับที่3หลักพันก็คือเลข2นะครับตัวนี้ ทั้งหมดหลักพันมีทั้งหมด5ตัวนะครับ พันคือ2นะครับเนี่ยครับ2ทั้งหมด5ตัวนะครับเอามาบวกกัน ตามด้วยนะครับคงที่6ทีนี้นะครับเราก็มาบวกกันนะครับ2บวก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 6 2 4 6 8 10 12 12บวก6เท่ากับ18นี่ครับ18 18เราจะไม่เอาตัวหน้านี่คือเรียกเอาแต่ ตัวหลังนะครับคือเลข8นะครับ8ตัวนี้นะครับมันก็จะเท่ากับ เด่นหลักร้อยตัวนี้นะครับเอามาใส่นะครับ นี่ ยังไงครับสูตรเดียวๆแต่ถ้าเกิดว่า ต้องการ2ตัวนะครับก็ให้ถอยหลัง1แต้มนะครับ เป็นหลักร้อย2ตัวก็คือ7กับ8ถอยหลังไปแต้มหนึ่งนะครับ ได้8ตัวนี้แล้วก็ถอยหลังมาเป็น7แต่ว่าในนี้มันเป็นสูตรวิ่งนะครับวิ่งหลักร้อย ผมก็ต้องจัดแค่ตัวเดียวนะครับคือ เน้นไปที่8นะครับ จบแล้วนะครับสูตร A ตามนี้นะครับ E บวก G เท่ากับ แล้วก็บวก D ร้อยบวกหน่วย บวกพัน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 5ครั้งนะครับ แล้วก็จะได้ตามนี้ ต่อไปไปชมสูตร B กันต่อนะครับ มาดูหลักร้อยสูตร B กันต่อนะครับ แอดผัดหมี่โคราชนะครับ เป็นสูตร B นะครับสูตรที่2ระยะสั้นเหมือนเดิมครับ ไม่เอายาวไม่ค่อยชอบยาว หลักร้อยให้เลข6ออก6นะครับ งวดที่2วาง5ครับหลักร้อยเข้าเหมือนเดิมครับ5 3 8ทำย้อนหลังไงก็เข้าครับไม่ต้องซีเรียสครับ แต่ว่าอนาคตเราก็ไม่รู้ครับว่ามันจะมาอีกหรือเปล่าทำเพื่อมาเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ หลักสถิติทางคณิตศาสตร์ ต่อไปนะครับ วาง4นะครับ หลักร้อยออก ผลออก4 2 2ครับมานะครับ งวดที่3ต่อไป งวดที่4นะครับงวดที่แล้วนะครับที่มันออก270หลักร้อยวาง2นะครับมาครับ เข้าทั้งหมด4งวดนะครับ งวดที่5เราไม่รู้ว่ามันจะเข้าหรือเปล่านะครับต้องลุ้นด้วยกันนะครับ ไม่เยอะครับวางแค่2ตัวหลักร้อย ถ้าได้10กับหน่วยมาตรงๆก็แค่2ชุดหนึ่งๆ วัดดวงครับ ต่อไปครับหลักร้อยนะครับ หลักร้อยก็คือเลข3นะครับ สูตร B สูตร A จะได้8นะครับสูตร B ได้3เพราะฉะนั้นหลักร้อย ของผมนะจะมี8กับ3นะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาดูวิธีคิดกันนะครับว่าทำยังไงถึงจะได้หลักร้อยเลข3ก่อนอื่นเราก็ต้องหา ผลรางวัล6ตัวของรางวัลที่1นะครับ นี่ มานะครับ งวดที่แล้วออก472 270นี่ครับ472 270ตัวแรกนะครับที่เราจะวางก็คือ หลักร้อยนะครับ คือ e นะครับ ลำดับที่1ตามนี้นะครับ2คือตัวนี้นะครับหลักร้อย2ตัวนี้ ต่อไปลำดับที่2นะครับก็คือนะครับ G ก็คือหลักหน่วยวางบวก0ต่อนะครับ ตามด้วย ลำดับที่3ก็คือ F F ก็คือหลัก10บนนะครับ หลัก10บนก็คือเลข7 เลข7ทั้งหมด5ตัวนะครับนี่ครับ คือหลัก10บนทั้งหมดครับ5ตัวเนี้ย1 2 3 4 5 2บวก0บวก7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 เหลืออีกตัวหนึ่งก็คือคงที่นะครับตัวนี้ บวก6คงที่ เราใช้วิธีคูณเลยนะครับหลายตัว มันยุ่งยากผมก็คือคูณเลย1 2 3 4 5 7มี5 7 5 35 35บวกกับ6ก็เป็น41 41บวก2ก็เป็น43ตัวนี้นะครับ ไม่เอาตัวหน้านะครับเอาตัวเฉพาะตัวหลังครับผลที่บวกได้ตัวหลังนะครับคือเลข3ตัวนี้นะครับ จะได้ เอามาเป็นหลัก3ที่เอามาเป็นเด่นหลักร้อยนะครับของงวดวันที่16 เมษายน 2564นะครับตัวนี้นะครับ บวกกันทั้งหมดแล้วได้43เลข3ตัวนี้ก็คือตรงนี้นะครับ เป็นสูตรวิ่งระยะสั้นหลักร้อยนะครับของแอดผัดหมี่โคราช ขอฝากนะครับข้อมูลชุดนี้ ผมไม่อนุญาตให้นำไป เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ ทำเพื่อเป็นแนวทางการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ถ้าชอบ คลิปนี้ขอให้ช่วย กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งรับข้อมูลนะครับถ้าไม่รับกดกระดิ่งรับมันก็จะเวลาดู YouTube มันก็จะไม่เด้งนะครับ เพื่อไม่พลาดนะครับขอให้กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับในการจับ รางวัล3ตัวรางวัลที่1นะครับ6ตัวรางวัลที่1ก็ได้ครับซื้อลอตเตอรี่ ขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ